เล่าประสบการณ์ที่หมอเคยไปคุยกับคนไข้ schizophrenia ในวอร์ดจิตเวชนะคะ หมอแตงโมนะคะ เนื่องจากว่าดูซีรีส์ Netflix เรื่อง Monster ซึ่งมันเป็นชีวประวัติของ Edgein นะคะ หลายๆคนก็คงน่าจะได้ดูแล้วนะคะ ใครดูแล้วลองเม้นเมาส์มอยกันข้างล่างนะคะ จริงๆหมอกลัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูเต็มด้วยนะคะ ก็คือแบบไปตามดู spoil ตรงนั้นตรงนี้ เพราะว่าอยากรู้ อยากรู้ว่าเรื่องราวมันคือยังไง เรื่องมันดูน่ากลัวมากเลยอะทุกคน แล้ว Edgein เนี่ยเป็นต้นแบบของหนังพวกฆาตกรโรคจิตเนี่ยของฮอลลีวูดดังๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไซโค ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Texas Chainsaw นะคะ ที่เป็น Leatherface ก็คือเอาหนังคนถลกหนังคนมาใส่เป็นหน้ากากนะคะ เรื่องของ Silence of the Lambs นะคะ เอาส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวประวัติของ Edgein เนี่ยมาเป็น inspiration เล่าย่อๆไม่ spoil แล้วกัน ประมาณว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลจริงนะคะ แล้วก็ทำการฆ่าคน แล้วก็มีภาวะทางจิตที่แบบ ไปขุดเอาศพมา แล้วก็ชอบถลกหนังมาใส่เป็นหน้ากาก มาทำเป็นเสื้อผ้า มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันประหลาดคนน่ะ มันมัน too much น่ะ มันน่าสยดสยองมากเลย คุณหมอก็เลยไม่ได้กล้าดูทั้งหมดนะ ไม่งั้นจะจิตตกเกินไปเนาะ แต่สุดท้ายก็รู้เรื่องมา เรื่องราวมาทั้งหมด ว่าง่ายคือเขาเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งที่เรียกว่า schizophrenia นะคะ schizophrenia เป็นยังไงนะคะ คนไข้ schizophrenia เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นคนไข้ที่เหมือนกับ หลุดโลกอะค่ะ หูแว่ว ได้ได้ยินเสียงหรือมองเห็นภาพหลอนประสาทหลอนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมีความหลงผิดนะคะทำพฤติกรรมอะไรแปลกๆนะคะ คุณหมอเนี่ยตอนสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์ต้องผ่านวอร์ดจิตเวชใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะให้หนึ่งคนหนึ่งเคส เราก็ได้เคส schizophrenia ซึ่งตอนนั้นโอ๊ยดีใจจังเลย schizophrenia ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ แล้วคนไข้ที่ admit ที่วอร์ดในโรงพยาบาลนะ มันก็ต้องอยู่ในเขาเรียก episode ของการอยากเพ้ออ่ะเอ่อควบคุมตัวเองไม่ได้ถึงต้อง admit ไงก็เข้าไปสัมภาษณ์นะ เพื่อนหมอบางคนก็ได้เป็นคนไข้เป็นไบโพล่าบ้างเป็น depression ซึมเศร้าอะไรไป เราก็เข้าไปจะไปซักประวัติใช่ไหมแล้วก็แบบสวัสดีค่ะนู่นนี่นั่นนะคะคนไข้เนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบแปดเป็น schizophrenia เนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงที่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตอนเด็กไม่เป็นนะ เพิ่งจะมาเป็นตอนโต แล้วก็จะเริ่มมีอาการหูแว่วประสาทหลอนมองเห็นอะไรที่ คนทั่วไปไม่เห็น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้อยู่ในหัวตัวเองทั้งนั้นเลยพอไปคุยกับเขา สิ่งที่เขาตอบกลับมาเหมือนถามงูตอบหมา ถามหมาตอบไก่ คือเขาก็อยากจะพูดอะไรที่มันอยู่ในหัวเขา ซึ่งแบบมันเป็นเรื่องราวอะไรมากมายนะคะ ในกรณีของเอ่อเคสคุณหมอเนี่ยเขา เหมือนเวลาเด็กเล่าเรื่องจินตนาการหรือความฝันอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันคือเขาเชื่อจริงๆว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะอย่างเช่นเขาบอกว่ามองขึ้นไปสิเนี่ยมันมีถ้าจำไม่ผิดนะมันมีเนี่ยเป็นมังกร แล้วเขาก็บรรยายลักษณะของมังกรว่ามันอยู่ตรงนี้จริงๆ แล้วมันจะมาฆ่าเขา เขาเนี่ยเป็นอัศวินที่จะต้องมา ต่อสู้พิทักษ์ เสร็จปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเรื่อง เขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใต้ผิวที่มันจะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเขา แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเรื่องใหม่ คือมันไม่ประติดประต่อเลยทุกคน มันเหมือนกันในหัวเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องราวอะไรที่ ประหลาดๆ แต่สิ่งสำคัญคือเขาเชื่อไง เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาเล่าอยู่เนี่ยมันเป็นความจริงนะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยจากการคุยกับคนไข้ที่เป็น schizophrenia มันไม่ปกติอะ คือมันมันไม่ใช่อะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบโอ้เขาคนเราสามารถที่จะคิดอะไรที่มัน หลุดโลกได้มากมายเลยนะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ตอนตอนเด็กหรือเติบโตมาเนาะอะอย่าง Edgein เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ตอนเด็กแม่เขาแบบเหมือนกับเข้มงวดนู่นนี่นั่นมีปมอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เลยหลุดออกมาที่มันมาอยู่ในหัวนะคะ ในมีอยู่ซีนหนึ่งฉากหนึ่งเนี่ยที่ Edgein เนี่ยคุยกับ หมอจิตเวชหมอจิตแพทย์เนี่ยคนนี้เขา บอก Edgein ว่า คุณเป็น schizophrenia ตอนนั้น Edgein น่าจะไม่ได้อยู่ใน episode ของการที่แบบเพ้อก็เลยพอจะรู้เรื่องบ้าง จิตใจของคุณหรือ mind เนี่ย your mind เนี่ยนะคะมันมัน shatter เลยอะใช้คำว่า shatter เหมือนเศษกระจกที่แตกลงไปเป็นเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงซึ่งไม่ประติดประต่อกันเลย ไม่ใช่แค่หนึ่งชิ้นสองชิ้นนะ แต่แบบแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเลยอะในหัวเนี่ย อะไรไม่รู้เต็มไปหมดแล้วก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหน คือเรื่องปลอมหรือเรื่องเท็จหรือเรื่องที่คิดขึ้นมาหรือสิ่งที่เห็นเนี่ยคือของจริงหรือของปลอมไม่รู้ไม่รู้แล้วค่ะหรือสิ่งที่ได้ยินนะคะมันคือเหมือนกับคนไข้ที่หมอไปคุยด้วยแหละมันพูดไม่รู้เรื่องว่าง่ายนะคะ แต่ของ Edgein คือมีการกระทำผิดแปลกออกมาด้วยตอนคุณหมอเข้าไปในวอร์ดจิตเวชก็คือได้คุยแป๊บเดียวแล้วก็เออเขาก็จะเอานักเรียนนักศึกษาแพทย์ออกเพราะว่าเขาก็จะเหมือนกับล็อกประตูเนาะเขาบอกว่าคนไข้จิตเวชบางคนพอมีอารมณ์โมโหหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำร้ายเราได้แล้วก็ต้องระวังสำหรับนักเรียนก็เลยได้เข้าไปคุยแป๊บเดียวตอนนั้นเข้าไปก็กลัวกลัวเหมือนกันพอคุยก็รู้สึกว่าอืมน่ากลัวจริงๆอ่ะมัน เรื่องเรื่องราวในหัวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่มันมันทำให้เรารู้สึกหดหู่ได้ว่าแบบเออเอ้ยสงสารอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า schizophrenia มันก็เป็นโรคจิตเวชอันนึงนะคะที่เออหลักๆเนี่ยจะมีอาการของเรื่อง hallucination หรือการที่หูแว่วตามองเห็นภาพหลอนนะคะอาจารย์เคยเล่าให้ฟังก็คืออันนี้เป็นคนไข้จริงๆนะคะก็บอกว่าเห็นคนไต่ขึ้นกำแพงได้อันเนี้ยคือประมาณเหมือนพวกแบบคนเห็นผีทั้งหลายอ่ะแต่เขาเชื่อว่ามันมีจริงหูแว่วก็คือได้ยินว่ามีเสียงคนมาพูดใส่หัวตลอดอย่างเงี้ยหรือมาสั่งมาสั่งให้ทำอะไรแล้วเขาก็จะเชื่อว่าจะต้องทำแบบนั้นเหมือนใน Edgein คือเป็นเสียงแม่พูดตลอดใช่ไหมแล้วก็มีในส่วนของอันนี้เขาเรียกว่า hallucination แล้วก็มีในส่วนของความเชื่อที่ผิดเราจะเรียกว่า ภาวะ delusion คือความเชื่อที่มันผิดแปลกจากมนุษย์ปกติเลยนะคะ เช่นว่าเนี่ยเชื่อว่าตัวเองมีพลังวิเศษเป็นอัศวินเป็นอะไร อย่าง Edgein ก็คือคิดว่าการเอาศพออกมามันคือเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือ delusion นะคะเขาเรียกว่าความเชื่อที่ผิดความหลงผิด แล้วก็มีการที่ disorganize ของการพูด พูดไม่รู้เรื่องไม่ปะติดปะต่อ ความคิดไม่รู้เรื่องไม่ปะติดปะต่อ disorganize อาจส่งผลต่อ ระบบการเดินหรือการเคลื่อนไหวด้วยนะแบบเดินงงงเงินเงินงุนงานงุนงาน บุคลิกภาพเปลี่ยนไป เริ่มไม่แสดงอารมณ์ เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ แยกตัวออกจากสังคมนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะไม่ดูแลสุขอนามัยของตัวเองนะคะ อาจารย์เนี่ยบอกว่าเคยเห็นไหมที่เป็นพวกคนจรจัดที่สกปรกมากๆ ตัวเหม็นๆดำๆไม่อาบน้ำเลย ถึงขั้นนั้นเลย แล้วก็เดินไปเดินมาบางคนร้องเพลงอะไรเงี้ยนั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วคือ เป็น schizophrenia นะคะตามที่อาจารย์บอกนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับการรักษาไงพูดแปลกๆเข้าสังคมไม่ได้นะคะ หมอมาเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์คนจริงที่เป็นโรคนี้จริงๆอ่ะมันเป็น feel ไหน ความคิดเขาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าแยกไม่ออกว่านี่คือจริงหรือปลอมหรืออะไรก็ตาม แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มายืนคุยสัมภาษณ์อยู่เนี่ยเป็นใครมาจากไหนเขาอาจจะไม่เห็นเราด้วยซ้ำนะตอน moment นั้นเข้าใจใช่ไหมโอเค วันนี้หมอแตงโมไปก่อนนะคะ ใครดูเรื่องนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์มาเมาส์มอยกันว่ามันเป็นยังไงใครชอบอะไรก็ลองเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ